リゼロから始める。
エクスプロージョン。
โอเคเอาล่ะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Re:Zero Explosion
エクスプロージョン。
รายการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็ข่าวสารของเรื่อง Re:Zero กันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่าก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับสำหรับรายการ Re:Zero Explosion ของเราแบบนี้นะครับก็ครั้งล่าสุดนะครับที่พูดเปิดรายการแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันเกิดของเอมิเลียเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะสองปีแล้วนะครับที่ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับ Re:Zero อะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเนื่องจากฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโคบายาชิยูสุเกะนะครับก็เจ้าของเสียงพากย์หรือว่าเป็นเซยูที่พากย์เสียงให้กับ natsuki ซูบารุหรือว่าพระเอกในเรื่อง Re:Zero ของเรานั่นเองครับก็ตอนนี้ก็อายุได้ สามสิบแปด ปีแล้วนะครับก็โหวันเวลาผ่านไปไวมากๆจริงๆนะครับตั้งแต่ที่ผมรู้จักคุณโคบายาชิยูสุเกะเนี่ยก็ตั้งแต่ดู Re:Zero ภาคแรกเนาะก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้จักเขาเลยนะครับตอนนั้นนี่เขาอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับตอนนี้เขาอายุ สามสิบแปด แล้วก็ว้าว เจ็ด ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ Re:Zero ของเราก็อยู่กับเรามา เจ็ด ปีแล้วนะครับฉบับ anime เนาะเป็นเวลาที่นานพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะครับมาเอาเข้าสู่เรื่องหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยก็จะเป็นงาน Anime Japan ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันแรกนะฮะแน่นอนครับว่าข่าว anime เนี่ยออกมากันให้เพียบเลยนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดเลยก็คือเป็น Re:Zero ของเรานั่นเองนะครับช่อง Re:Zero จะไม่ทำ Re:Zero ได้ยังไงจริงไหมฮะ <laughs> ก็คงไม่ได้ทำมาสองปีแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่เอาไม่เป็นไรครับวันนี้ก็มีประกาศสำคัญนะครับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เพิ่งมีประกาศทำซีซั่นที่สองไปใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้ผ่านมา สี่ ปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็มีประกาศทำ Re:Zero ซีซั่นที่สาม ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับ ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า Re:Zero ซีซั่นที่สาม นะครับ อยู่ในขั้นตอนของการผลิต ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศข่าวเพิ่มเติมใดๆนะครับ ว่าจะเริ่มฉายในวันไหน เริ่มฉายเมื่อไหร่อะไรยังไงนี่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอประกาศติดตามกันต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับผม แต่ในวันนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยเราได้ดูโปสเตอร์ใหม่นะครับอ่าที่เพื่อนๆอาจจะเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวอย่างใหม่ด้วยนะครับที่ปล่อยออกมานะครับความยาวประมาณเกือบสองนาทีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นฉากในเมืองใหม่นะครับที่เราจะได้เห็นกันก็จะเป็น setting ในเมืองในซีซั่นที่สามนี้นะครับที่ตัวเอกของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ที่นั่นกันนะครับซึ่งเมืองนี้ก็มีชื่อว่า Priscilla นะครับก็เป็นเมืองแห่งประตูน้ำเนาะซุยมงที่แปลว่าประตูน้ำนะฮะก็จะเป็นเมืองที่อยู่ใน setting หลักๆของใน Re:Zero ในภาคนี้นั่นเองครับและนอกเหนือจากที่เมืองที่เขาโชว์มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นตัวละครหลักที่จะโผล่มาในภาคนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่าเราก็ได้เจอผู้เข้าชิงตำแหน่งกษัตริย์นะครับทั้งหมดห้าพรรคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคของคุณครูซนะครับที่ในรูปเนี่ยก็จะมีคุณครูซลุงวินเฮมแล้วก็เฟลิสอ่าต่อมานะครับพรรคที่สองที่เราก็เห็นก็คือจะมีพรรคของ Priscilla ก็มี Priscilla Barielle นะครับ แล้วก็มีอัลเดบารัน แล้วก็จะมีอีกคนนึงนะครับ น้องผมชมพูนะครับ เขาชื่อว่าชูรุโตะนะครับ หรือว่าชูรุตนั่นเองเนาะ เป็นคนรับใช้ของ Priscilla อีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วใน Re:Zero ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ย น้องเขาออกมาด้วยนะครับ แต่ว่าจะโผล่มาแวบๆนะครับ เป็นตอนที่ขี่รถมังกรเนาะไปรับซูบารุที่หน้าพระราชวังนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพรรคของอนาตาเซียโฮชินนะครับ ก็แน่นอนว่าเจ้าของพรรคก็มาด้วยนะครับ อาซานาเชียโฮชิน แล้วก็มีอัศวินคู่ใจอย่างยูริอุสยูคูริอุสนะครับ หรือว่าจูเลียสยูคูริอุส หรือว่าชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆอยากจะเรียกเขาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีริคาโดนะครับ อ่า ที่เป็นหมาป่าอยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็อีกสามคนนะครับ ก็จะเป็นมิมี่ ทีวี แล้วก็เฮทาโร่นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับ ภาคนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ ขนไลฮาร์ดกับพรรคของเฟลมาด้วยนะครับผม แน่นอนว่าภาคนี้เป็นภาคที่น่าจะมีการต่อสู้ที่มันระเบิดระเบ้อที่สุดแล้วนะครับ เป็นการต่อสู้ระหว่างอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ปะทะอาร์คบิชอปที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ เรามาดูกันครับว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกันแล้ว โอ้โห มันจะอลังการขนาดไหนนะครับผม นี่ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ก็ไลฮาร์ดก็จะเป็นตัวละครหลักในภาคนี้ด้วยนะครับ กลับมาสักทีนะครับ กับพ่อหนุ่มผมแดงคนนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพรรคของเอมิเลียของเรานั่นเองนะครับ ที่นำทีมมาด้วยเอมิเลียของเรา natsuki ซูบารุ มีกาฟิล แล้วก็ออตโตซูเวน แล้วก็เบทิสนั่นเองฮะ ก็ขนมาครบทีมกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวละครร้ายของภาคนี้นะครับ มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ ทั้งสี่คนเลยนะฮะ ที่โผล่มาใน trailer เนี่ยนะครับ ก็จะมีอาร์คบิชอปผู้ถือครองบาปแห่งความตะกะนะครับ ไลไบเทนไคทอสนะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ ที่เป็นคนทำให้น้องเรมของเรานะครับหลับไปในซีซั่นที่สองนั่นเองเนาะ คนต่อมานะครับอาร์คบิชอปผู้ถือครองบาปแห่งราคะ คาเพล่าเอเมราดารูกูนิก้านะฮะต่อมานะครับอาร์คบิชอปผู้ถือครองบาปแห่งโทสะซีริอัสนะครับ แล้วแน่นอนนะครับ สุดหล่อของเราอาร์คบิชอปผู้ถือครองบาปแห่งความโลภเรกูลัสคอร์เนียสนั่นเองฮะ อย่างที่บอกไปว่าภาคนี้เราจะได้เจอไลฮาร์ดปะทะเรกูลัสนะครับ แน่นอนนะครับว่าภาคนี้นี่มันสะใจกันแน่นอนครับ ฉากต่อสู้น่าจะอลังการใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม อ่าซึ่ง trailer ของเรานะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่จริงตัวละครที่โผล่มาในภาคนี้นะครับ ไม่ได้ว่าจะเป็นตัวละครหลัก หรือว่าเป็นตัวละครสมทบ หรือว่าตัวละครสมทบหลักเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่มีตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะอดใจรอกันได้เลยนะครับ ภาคนี้สนุกมากแน่ๆนะครับผม ซึ่งเรามาพูดถึงตัวของ anime กับตัวของนิยายกันบ้างแล้วกันนะครับ เป็นตัวของ anime เนี่ยในส่วนของซีซั่นที่สองที่ผ่านมานะครับทั้ง part หนึ่ง part สองเลยเนี่ยก็จะครอบคลุมในส่วนของพันธสัญญาชั่วนิรันดร์ไปใช่ไหมครับ arc ที่สี่เนาะ ในภาคนี้นะครับ ถ้าเอามาทั้งหมดทั้งภาคเลยนะครับ ใน Re:Zero Season ที่ สาม เนี่ยนะครับ ก็จะมีการครอบคลุมไปในส่วนของ arc ที่ ห้า นะครับ ของเนื้อเรื่องหลักเนาะ ที่มีชื่อว่า Star That Engraved History นะครับ หรือว่าดวงดาวที่สลักประวัติศาสตร์ไว้นั่นเองนะฮะ เออ ก็ arc นี้นะครับ ที่จริงเป็น arc ที่จะบอกว่ายาวไหมก็ค่อนข้างยาวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ยาวเท่า arc ที่ สี่ เนาะ ในซีซั่นที่ สอง นะครับ จะสั้นกว่านะครับ แต่ว่าถ้าจะทำออกมาเป็น anime ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตอนนี้ก็สามารถทำออกมาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใส่ฉากแอคชั่นเข้าไปเยอะๆ อาจจะแบ่งเป็น สอง คอร์สเหมือนในซีซั่นที่ สอง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไป arc นี้มันแน่นอนนะครับ เพื่อนๆรอดูได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดราม่าตึงๆกับ arc ที่ หก นะครับผม <laughs> โอเค วันนี้นะครับ ที่จริงก็มันไม่มีอะไรเยอะมากหรอก เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการ เป็นการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Re:Zero Season ที่ สาม นะครับ แล้วก็จะมีภาพ Illustration ที่วาดโดยคุณโอซุกะ ชินิจิโร่นะครับ ก็เป็นอาจารย์ที่วาดภาพ art ให้กับ Re:Zero เวอร์ชัน Light Novel นะครับผม เวอร์ชันนิยายนั่นแหละเนาะ แล้วก็จะมีภาพโปสเตอร์หลักเนาะที่เป็นโปรโมท anime นะครับ ที่เป็นซูบารุกับเอมิเลียยืนอยู่บนน้ำนะฮะแล้วก็จะมีการประกาศเปิดตัวเกม Re:Zero Witch's Re:surrection นะครับ ก็เป็นเกมแนว Genshin Impact มาเลยนะครับ ตอนเปิดตัวในไลฟ์เนี่ยจะมีคอมเมนต์นะครับ ตัวว่า เอ๊ะเนี่ย collabo Genshin หรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นเกม Standalone นะครับ เป็นเกมของทาง Re:Zero ของเขาเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ทำเกมออกมาเยอะอีกแล้วนะครับเกม Re:Zero ของเรานี่ก็ออกมาหลายเกมมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ปังสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ adapt มาจาก anime เนาะ ก็แบบทุนสร้างอะไรอาจจะไม่ได้หนามากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ที่จริงถ้าไป collabo กับ Genshin Impact เลยจริงๆเนี่ย เออ มันน่าจะดีกว่า แต่อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ของทาง Re:Zero ของประเทศญี่ปุ่นเขาเลยนะครับผม น่าจะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็ดูเป็นเกมมือถือนะครับ ก็เป็นเกมมือถือธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาปังมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงก็ได้แต่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็ที่จริงก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นข่าวอย่างที่บอกไปก็มาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Re:Zero Season ที่ สาม แล้วก็ประกาศเกมนะครับ แล้วก็จะมีเซยูนะครับมาพูดคุยกันในงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณโคบายาชิยูสุเกะด้วย ก็เซยูเขาก็จะมาอวยพรวันเกิดให้กันในงานเลยนะครับผมก็จะเป็นโมเมนต์น่ารักๆนะครับที่เราอาจจะเห็นกันครั้งที่ Re:Zero มางาน Anime Japan อย่างนี้นะครับ ก็งาน Anime Japan ปกติเขาก็จัดกันช่วงนี้เนี่ยแหละครับ มันก็จะคาบเกี่ยวกับวันเกิดของคุณโคบายาชิยูสุเกะพอดีนะครับ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เฉลิมฉลองวันเกิดให้กับเขาด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ดีนะครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักๆดีนะฮะ อ่า โอเค เอาละครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่อยู่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งนะครับ รอ Re:Zero Season ที่ สาม กันอย่างใจจดใจจ่อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม